สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับ และวันนี้นะครับ ผมมีกับข้าวมาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน วันนี้กับข้าวหลายอย่างเลยครับผู้ชมไม่ว่าจะเป็นต้มขมเอ็นเนื้อเปื่อยๆนะครับผมเนี่ยแล้วก็
นั่นอะไร ปลา
น้ำตกหมูอันนี้น้ำตกหมู แล้วก็มี
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องนะครับผมแล้วก็มี
แล้วก็ปลาส้ม
ไม่ใช่ปลาส้มปลาทูมันนะครับผมนี่ข้าวข้าวเหนียวจำไปนะมันสุดยอดจริงๆคุณผู้ชม
<laughs> เหรอ ผมเรียกปลาส้มเพราะว่าใส่มะนาว น้ำมันส้ม
มันเปรี้ยว
<laughs> นั่นแหละ
มันนอกจริงเลย
<laughs>
ดีไปคุณผู้ชม
อื้อหือ
อืม
จี๊ดจ๊าดเลย
จี๊ดจ๊าด สุดๆอะ มาข้าวเหนียวมา กลับแม่มา
หิวหิวใช่ไหมเนี่ยเหงื่อเต็มหน้าเต็มตัวพี่เกมมันนะ
หิวจนสั่น โดนนิด มาคุณผู้ชมครับผมน้ำตกหมูไม่ได้กินนานแล้วแล้วก็มีน้ำพริกอ่องใครขอน้ำพริกอ่องไว้ก็มาครับผมเนี่ยจัดน้ำพริกอ่องก่อนนะ
อยากกิน อยากกินพอดีเลยผมอ่ะ
อืมถึงไหม
โอ้โหคำเบลอเลย
อืม
นี่คุณผู้ชม
อร่อย
ทำเองไหมเนี่ยพี่เกม
ซื้อมาครับ
อืม
ถ้าผมทำผมจะ ทำเยอะ
อร่อยกว่านี้ถ้าพี่เกมทำเองอ่ะ
ช้อน
อันนี้ ติดหวานไม่หน่อย แต่ก็อร่อยแล้ว
<laughs> น้ำตกหมูลองชิมสิอร่อยหรือเปล่า วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเองเลยคุณผู้ชม พอดีฝนตก
รีบอ่ะ อืม
อืม
อืมอืมอันนี้อันนี้แซ่บ
อร่อย ผักไม่หลายอย่าง มาไหมเนี่ย
เอา ปลาส้มคุณผู้ชม
ปลาทูมัน
นี่แหละมีหัวหอมอย่างเงี้ยอร่อย
ใช่แล้วเราดูก้างด้วย อู้อร่อยมาก
นี่
อืมฮะ คำเดียว อืม
บ้าใครจะไปกินคำเดียวหมด
นกเออคำเดียว
<laughs> แบ่งกินแบ่งกิน มันเปรี้ยวคุณผู้ชม
อันนี้ต้มขม ต้มขมเอ็น เปื่อยๆกับข้าววันนี้อร่อยทั้งนั้นเลย
อืม หลายอย่างเลยอ่ะวันนี้
หลายอย่าง
อืม นี่อันเนี้ยคำเดียวของจริง อืม
ฝนตกคุณผู้ชมครับเมื่อคืนฝนก็ตกทั้งคืน วันนี้ก็มืดครึ้มทั้งวัน
ไฟดับเลยเมื่อคืนนะ
อืม
มืดตับเลย อืม นัวมาก อืม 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 บางวัน
กับข้าวหลายอย่าง กินปลาก็ต้องดูก้างดีๆนะคุณผู้ชม ปลาทูด้วยอะก้างมันเล็ก
แต่ผมไม่ค่อยระวังนะเวลากินปลาทูกับข้าวเหนียวอ่ะ
แล้วแต่
คือมันลืนบึกลงไม่ได้เลยอะข้าวเหนียวมันแบบ
อืม
ลงไปกับก้างคุณผู้ชมมันไม่แทงอยู่แล้ว
แล้วแต่
<laughs> โอ้น้ำพริกอ่อง โอ้
บอกคุณผู้ชมเนาะไม่ได้บอกคนบางคน
อืม
แล้วแต่เลย
อืม
กินไงก็แล้วแต่
อืม อืม อร่อยมากเลย
อืม เบื่อแล้วกันต้มขมอ่ะ
อืม อยากกินอันนี้มันอร่อย
อืม
อันนี้เรากินบ่อยแล้ว
เนาะ วันนี้แซ่บกว่าทุกวัน
นะ
ดูดิพริกเต็มเลย
ไม่กล้าซดเดี๋ยวสะอึก
ครับ
น่ะ คิดว่าทำเองจะแบบจะอวยเหมือนแบบว่าแซ่บเหมือนคนทำสักขนาดนั้นเงี้ย
แซ่บเหมือนคนซื้อก็ได้
อือหือ
ใครจะโอยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ <laughs>
นี่เลย แม่บอกให้กินแบบกับน้อยๆข้าวเยอะๆอือหือ ชอบกินอย่างนี้ <laughs>
ข้าวน้อยกลับไปเยอะ
อ่ะ ขอป้ายพี่ ไม่เอาหัว <laughs> เอาเอาตัวมัน
อืม หัวอร่อยนะ
ผมไม่กินหัว
เราสักครู่นะ
มันมีให้กินนะกวางโผเลย
อืม ตรงหัว
เออไม่เอาอะ
มีนะอร่อยนะพี่ชอบพี่ชอบไซส์
กลัว กลัวหัวปลา
อร่อย อืม
โอ้อันนี้แซ่บมากเลย
ผ่านมาเล็กทุกคนไม่มีที่ใส่ไม่มีที่วางปลาอยู่มุมสุดเลย
อืมเข้าหมดแล้ว อืม กินข้าวกินแน่จะเราวะเนี่ย โอ้
กินน้ำไม่ได้ดม
อืม ยอมครับ
เอามากินไม่ได้มาดม
อือ
กินน้ำหนัก
ผมว่าผมกินเยอะนะ ผมสู้คุณไม่ได้เลยนะ
พูดไม่ได้หรอก ไวไวกำลังอ้วน
<laughs> โอ้ย นี่นี่คุณผู้ชม น้ำพริกอ่องแซ่บๆนี่ แล้วก็เอาน้ำตกหมูใส่
อือหือเปลี่ยนอยู่แล้ว
ฮะ อ้าวพี่เกมบอกเองไม่ให้มากินไม่ให้มาดมอ่ะเนี่ยแล้ว อืม อืม
กินไปเถอะกับข้าวมีเยอะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวหมด ฟ้าก็ร้อง
ไม่ร้อนมากกว่านี้ แต่มันอบอ้าวนะ
ผักงามๆ อืม
เผ็ดอะไรเนี่ย
เผ็ดน้ำตกน้ำตกก็เผ็ดนิดนึง ผักงามๆก็เหมือนเธองามๆนั่นน่ะน่ากินไปหมด
น่ากินไปหมด แปลกๆนะใช้คำเนี่ย น่ากินไปหมด โอ้โหเกล็ด
ไม่เคยกินนะดิ
ไม่เคยกินหรอก
<laughs>
กินแต่กับมือผม
เดี๋ยว
จกข้าวเหนียวอะไรเงี้ย
จงจกต่อไป ครับ
ปลาทู โอ้ยกลางเยอะมากเลย
มันมีธูปไล่แมลงวันใช่ไหม มีใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่เคยใช้
มีเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปดูละ ไม่งั้นแบบมันมาตอมตลอดเลย
ใช้อันนี้ก็ได้นี่ไอ้มะกรูดอะ
อะไร ไม่หาย
<laughs> เอามาบี้ใส่หมูชมตอนนั้นนะ
ผมเอามาเป็นสิบยี่สิบลูกอะ
เป็นสิบลูกอะ
ทุบแบบเต็มโต๊ะเต็มพื้นหมดอะ มันก็ยังมาอยู่
กลายเป็นคนเหม็นเอง
ที่สำคัญหามะกรูดไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อืม
ต้นขาวหลามก็ยังไม่เป็นลูกเลย
ว้า เหงื่อย้อย
กินเยอะน้ำตกอะ ซื้อมาตั้ง เยอะ
อืม แล้วก็ อ๋อ ถั่วหมกอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อืม
โอ้โห
อืม
ขมจริง ดูจากสีที่ผมกลัวแล้ว แดงมากเผ็ด
เอ็นแก้วครับทุกคน
อืม
สะใจ โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ตอนนี้ลมมาแล้วนะครับผมไว้พบเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
มาแล้วลม
แรงมากนะ